วิเคราะห์บอลวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างยังบอยเจอกับอันเดอร์เลชนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามสตาร์เดอร์ซูดวังดอฟนะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับยังบอยนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งของลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แข่งไปแล้วห้านัดชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครยิงได้สิบเอ็ดเสียไปหนึ่งประตูมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนครับ ส่วนฝั่งอันเดอร์เลชนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สามของลีกเบลเยียมนะครับแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสามนะครับแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้แปดเสียไปสองประตูมีอยู่เก้าคะแนนครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับ Head to Head ยังไม่เคยเจอกันนะครับสำหรับสองทีมนี้นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านยังบอยนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สี่รายก็จะประกอบไปด้วยลอริสเบนิโตอเล็กซานเดร์กาเซียคริสเตียนฟาสแนกแล้วก็ซานโดโรเปอร์นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ายังบอยนะครับก็จะยึดผู้เล่นตัวหลักเป็นส่วนใหญ่ลงเล่นในวันนี้นะครับแนวรับก็จะมีฟาเบียนลูเซนเบอร์เกอร์จะคุมจังหวะในแนวรับนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยคาดว่าจะเป็นชิกนีอาเซ่นะครับแล้วก็แนวรุกครับวันนี้ตัวทีเด็ดของฝั่งอันเดอร์เลชก็จะใช้ชองเปียเอ็นนาเซมแล้วก็เมเชกเอเลียนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอันเดอร์เลชนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ทีมเยือนอันเดอร์เลชค่อนข้างจะ full team นะครับโดยที่วันนี้ครับเฟลิกมาซูกุนซือของทีมนะครับก็เตรียมส่งผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงเล่นวันนี้อย่างแน่นอนนะครับแนวรับก็จะมีเวสลีย์เฮดจะคุมจังหวะในแนวรับนะครับมิดฟิลด์นะครับคาดว่าจะใช้คริสโตเฟอร์ออลเซนจะลงเล่นคู่กับเอเดียนเชเบลนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นโอกาสของฟาเบียโอซิวาศูนย์หน้าตัวเก่งชาวโปรตุเกสนะครับจะลงเล่นคู่กับเบเนโตรามันจะประสานงานคู่กันในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เป็นสองทีมที่ฟอร์มดีในลีกทั้งคู่นะครับยังบอยนะครับถ้านับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปสามเสมอสองในรอบห้าเกมนี้ยังบอยยังไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ยังบอยครับเล่นลีกสวิตนะครับเอาชนะเซอร์วิสมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของยังบอยในรอบห้าเกมที่ผ่านมานะครับยังบอยพาตีบวกอยู่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งอันเดอร์เลชนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่อันเดอร์เลชครับบุกไปเอาชนะแซงทุยดองมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ ผลประกอบการของอันเดอร์เลชในรอบห้าเกมที่ผ่านมานะครับอันเดอร์เลชพาลบไปหนึ่งเกมนะครับนอกนั้นสี่เกมหลังสุดเนี่ยเป็นอันเดอร์เลชพาตีบวกทั้งสี่เกมรวดเลยนะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านยังบอยต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะนะครับ ก็ต้องบอกกันว่าทั้งสองทีมนะเป็นสองทีมแกร่งของประเทศตัวเองทั้งคู่นะครับแล้วก็เป็นอีกสองทีมที่ฟอร์มดีทั้งคู่เช่นเดียวกัน ภาพรวมนะครับฝั่งอันเดอร์เลชเนี่ยเกรดนักเตะยังดูดีกว่าเจ้าบ้านยังบอยนะครับแต่ช่วงหลังยังบอยก็เรียกได้ว่าถ้าเล่นในบ้านเนี่ยจะมีฟอร์มที่ดูดีและแข็งแกร่งเอาเรื่องพอสมควรนะนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับก็จะเลือกยากพอสมควรนะว่าจะหาทีมที่ชนะเนี่ยหรือว่าหาทีมที่ทำกำไรเนี่ยก็อาจจะอ่านเกมยากสักหน่อยนะครับแต่ส่วนตัวผมนะผมยังชอบทีมอย่างอันเดอร์เลชด้วยประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรปที่มีมากกว่าแล้วก็อันเดอร์เลชเองก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งประจำลีกเบลเยียม จากเรทที่เปิดมาครับเป็นยังบอยเป็นฝ่ายต่อนะนะครับเชื่อว่าวันนี้อันเดอร์เลชน่าจะมายันได้นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผลงานขี้เหร่สุดด้วยซ้ำนะครับเชื่อว่าวันนี้นะอันเดอร์เลชจะบุกมาเฉือนชนะยังบอยได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างอิสตันบูลบูยูเชกจะลงเล่นคู่กับรอยัลอัลเวิร์ปนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามบาซาเชเคียฟาเตติมสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านครับอิสตันบูลบูยูเชกนะครับก็อยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วหนึ่งนัดชนะไปหนึ่งเกมนะครับยิงได้สี่ยังไม่เสียประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับรอยัลอันเวิร์ปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมแกร่งในฤดูกาลนี้ของลีกเบลเยียมนะตอนนี้รั้งอันดับหนึ่งอยู่นะครับแข่งไปแล้วสี่นัดชนะไปสี่เกมรวดเลยยิงได้แปดเสียไปสองประตูมีอยู่สิบสองคะแนนเต็มครับสถิติ Head to Head นะครับทั้งสองทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ปะหน้ากันนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับอิสตันบูลบูยุกเชกนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวนะครับก็จะเป็นมุตตาฟาคูตาเปกซันนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าอิสตันบูลนะครับ ภายใต้การคุมทีมของเอมเร่เบโรโซกลูนะครับ อดีตมิดฟิลด์เชิงสูงของทีมชาติตุรกีซึ่งตอนนี้นะผันเป็นผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยที่วันนี้นะครับคาดว่าเอมเร่นะครับก็จะส่งลูคัสบิเกลียกับมามุดเทคเดเมียนะครับจะเล่นเป็นคู่ตรงกลางในวันนี้ครับโดยที่มิดฟิลด์ตัวทำเกมเนี่ยคาดว่าจะใช้เมซุตโอซิลนะครับหน้าเป้านะครับวันนี้คาดว่าจะใช้สเตฟานโนโอกาก้านะครับจะเป็นตัวที่เด็ดประจำทีมนะครับโดยที่จะมีตัวริมเส้นอย่างนาเซอร์ชัตลี่กับดานิเอลอเล็กซิสนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับโรยัลอัลเวิร์ปนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายก็จะประกอบไปด้วยแองเก้บอลิกวิชากับออเรลิโอบูตานะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโรยัลเวิร์ปภายใต้การคุมทีมของมาร์คฟันบเมลนะครับซึ่งขุมกำลังที่เหลือนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับโรยัลอัลเวิร์ปนะครับโดยที่แนวรับก็จะมีโทบี้อันเดอร์เวลจะคุมในแนวรับนะครับ ตรงกลางนะครับวันนี้คาดว่าจะมีรัตยาเนียงโกลันนะครับที่ผลงานที่ผ่านมาค่อนข้างจะดูดี ซึ่งรัตยาเนียงโกลันนะครับอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมมิดฟิลด์เชิงสูงก็จะส่วนตัวที่เด็ดแนวรุกครับก็จะมีแอนโทนีวาเลนเซียวินเซนต์เจนเซ่นและก็โคจิมิโยชิคาดว่าน่าจะมีชื่อลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เป็นสองทีมที่ฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะนะครับอิสตันบูลนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอไปหนึ่งเกมในรอบห้าเกมนี้อิสตันบูลยังไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่อิสตันบูลบูยุกเช็คเอาชนะเบดาบิกไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ ผลประกอบการของฝั่งอิสตันบูลในรอบห้าเกมที่ผ่านมานะครับอิสตันบูลพาลบไปหนึ่งเกมพาตีบวกไปสี่เกมนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่ง Royal Antwerp นะครับฟอร์มดีไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับในรอบห้าเกมนี้ Royal Antwerp ชนะมาห้าเกมรวดเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ Royal Antwerp บุกไปเอาชนะ เค เอ เอส ยู เป็นไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ ผลประกอบการของ Royal Antwerp ในรอบห้าเกมที่ผ่านมาครับอันเว็บนะครับพายกไปหนึ่งเกมนะครับแล้วก็พาตีบวกไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างอิสตันบูลต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็ราคาค่อนข้างจะแพงเอาเรื่องนะนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับทั้งสองทีมนี้นะครับเป็นสองทีมที่ฟอร์มดีทั้งคู่นะแล้วก็เป็นการดวลกึ่นกันของผู้จัดการทีมที่ได้ตำแหน่งมิดฟิลด์เหมือนกันทั้งคู่แล้วก็เป็นมิดฟิลด์เล่นในยุคเดียวกันด้วยนะครับไม่ว่าเอมเร่เบโลโซกูเนี่ยก็เป็นมิดฟิลด์ทีมชาติตุรกีส่วนมาร์คฟานบอเมลนะครับก็เป็นมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับซึ่งวันนี้นี้จะได้มาดวลกึ่นกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้ครับจะได้เผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าจะเป็นในฐานะผู้จัดการทีมนะครับส่วนตัวทีเด็ดทั้งสองทีมนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับทั้งสองทีมนี้มีตัวทีเด็ดส่วนตัวผมยังเชื่อว่าวันนี้ครับรอยัลเว็บที่ช่วงหลังเนี่ยยกระดับมาตรฐานของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมบวกกับช่วงหลังเป็นทีมที่แพ้ยากจริงๆนะครับซึ่งวันนี้ขี้เหร่สุดนะนะครับคาดว่าวันนี้อาเว็บน่าจะมายันได้นะครับจากภาพรวมต่างๆนะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าจะหาทีมทำกำไรนะครับผมยังชอบฝั่งอาเว็บมากกว่านะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่รอยัลอาเว็บยันได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างเบียร์เรอัลเจอกับไฮดุกสปลิตนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดลา เครามิกาเครามิกานะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เจ้าบ้านครับเบียร์เรอัลตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งของลีกลาลิก้าสเปนนะครับซึ่งแข่งไปแล้วหนึ่งนัดเนี่ยชนะไปหนึ่งเกมยิงได้สามประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับ ส่วนฝั่งไฮดุกสปิทนะครับอยู่อันดับที่สามของลีกโครเอเชียแข่งไปแล้วสามนัดชนะสองแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้ห้าเสียไปสี่ประตูมีอยู่หกคะแนนครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับทั้งสองทีมนี้ Head to Head ยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกที่จะได้ฟาดแข่งกันนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านครับบียาร์เรอัลก็จะมีคิวไปเยือนตราหมีแอตเลติโกมาดริดในอีกสามวันข้างหน้าส่วนฝั่งไฮดุกสปิทนะครับก็อีกสองวันเนี่ยก็จะมีคิวเปิดบ้านรอรับการมาเยือนโลโคโมติวาโลโคโมติวาซาเก็บ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบียาร์เรอัลภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่สภาพความพร้อมในวันนี้ครับบียาร์เรอัลก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายก็จะประกอบไปด้วยอันเบโตโมเรโนมานูติเกลอสและก็กิโกฟิเมเนียนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าอูไนเอเมรี่นะครับก็จะเตรียมส่งผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงเล่นในเกมแรกของศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในเกมวันนี้นะครับคาดว่าผู้รักษาประตูวันนี้ครับก็จะมีผู้รักษาประตูตัวเก่าอย่างเปเป้เลน่าคาดว่าน่าจะได้ยืนเฝ้าเสานะครับคู่เซนต์ฮาฟวันนี้คาดว่าจะใช้ลาอูอาบิโอนะครับจะลงเล่นกับเปาตอเลสนะครับส่วนตรงกลางนะครับก็จะมีฟองเซตกอกโกแลงนะครับเอเดนกาปูเดนิเอลปาเลโครวมไปถึงโจนี่โลเซลโซนะครับก็จะเป็นชุดมิดฟิลด์ของ บี แอล ชุดนี้ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับส่วนในรุกเนี่ยตัวที่เด็ดประจำทีมของ บี แอล นะครับก็จะมีศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างปาโกอัลเคเซนะครับแล้วก็ตัวที่เด็ดที่ผลงานฤดูกาลที่แล้วค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นอย่างมากก็จะเป็นอานาดาชุนมาทั้งสองรายนี้คาดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับไฮดุกสปิดภายใต้การคุมทีมของวาลดัสดัมบอสการ์ดนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ทีมเยือนก็ค่อนข้างจะ full team นะนะครับโดยที่วันนี้ครับตรงกลางก็จะมีมาโกเอนซิโอโฟซาติอดีตดาวรุ่งของอินเตอร์มิลานจะลงเล่นในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยวันนี้ก็จะมีเดวิดคอริน่ากับนิโคล่าคารินิชจะเป็นตัวที่เด็ดในแนวรุกในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าชื่อชั้นและผลงานก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรเลยนะเจ้าบ้านบียาร์เรอัลฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอหนึ่งในรอบห้าเกมบียาร์เรอัลยังไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับผลประกอบการของบียาร์เรอัลในรอบห้าเกมนะครับเยลโล่ซับมารีนนะครับยกไปหนึ่งเกมพาตีบวกไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งไฮดุกสปิดนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ไฮดุกสปิดนะครับบุกไปแพ้ให้กับดีนาโมซาเก็บมาด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งผลประกอบการของไฮดุกสปิดในรอบห้าเกมที่ผ่านมานะครับไฮดุกสปิดพาตีบวกอยู่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะนะครับก็ไม่แปลกนะที่เรทราคาจะเปิดมาแรงแบบนี้นะนะครับเนื่องจากด้วยคุณภาพนักเตะของฝั่งเจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลเนี่ยถ้าไล่เรียงรายชื่อซุปเปอร์สตาร์ของทีมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะนะครับบวกกับเฮดโค้ชอย่างอูไนเอเมรี่ในชั่วโมงนี้ก็เป็นเฮดโค้ชระดับท็อปของลีกในยุโรปก็ว่าได้นะครับที่ต้องมาเจอกับไฮดุกสปิทก็หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างจะ no name เลยนะซึ่งหลายๆคนของไฮดุกสปิทก็จะเป็นนักเตะภายในประเทศของโครเอเชียเองนะครับ คู่นี้ครับจากเรทราคาที่เปิดมาบียาร์เรอัล ตั้งกำแพงไว้ที่ลูกครึ่ง ส่วนตัวผมนะคู่นี้ผมยังชอบทีมต่ออย่างบียาร์เรอัลนะครับด้วยด้วยเกรดนักเตะนะครับเชื่อว่าบียาร์เรอัลเนี่ยก็คมมิดละรวมไปถึงแผนการเล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยบียาร์เรอัลเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่แล้วบวกกับกลิ่นของอูไนเอเมรี่ที่เป็นยอดโค้ชอีกหนึ่งคนนะครับเชื่อว่าวันนี้หนึ่งลูกเนี่ยบียาร์เรอัลมีแน่นอนในเกมวันนี้ทีนี้ต้องมาลุ้นกันนะว่าบียาร์เรอัลจะกดเม็ดที่สองได้ไหมนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ Yellow Submarine บียาร์เรอัลรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับวีบล็อกนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเก้าของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้วสองนัดนะครับยังไม่ชนะใครนะครับแพ้ไปสองเกมแล้วก็เสียไปสามประตูยังไม่มีคะแนนนะครับส่วนฝั่งวีบอกนะครับอยู่อันดับที่ห้าของลีกเดนมาร์กนะครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับยิงได้เก้าเสียไปเจ็ดประตูมีอยู่เก้าคะแนนครับผลงานที่เคยเจอกันหรือว่า head to head สองทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่จะได้ลงเล่นด้วยกันนะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะนะครับแล้วก็บางสำนักเนี่ยราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งควบสองก็สำหรับคู่นี้นะครับผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์นะครับ ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันด้วยศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าเจอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโออามาติโอฟังกี้นะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับฟิออเรนติน่าตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าของลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ แข่งไปแล้วหนึ่งนัดชนะไปหนึ่งเกมยิงได้สามเสียไปสองประตูมีอยู่สามคะแนนครับ ส่วนฝั่งทเวนเต้ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของลีกฮอลแลนด์นะครับแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปสองเกมยิงได้สี่ยังไม่เสียประตูมีอยู่หกคะแนนเต็มนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับทั้งสองทีมนี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะฮะเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่จะได้ฟาดแข่งกันนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าภายใต้การคุมทีมของวิเซนโซ อิตาเลียโนนะครับ สภาพความพร้อมในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านก็ค่อนข้างจะ full team เลยนะนะครับ โดยที่ขุมกำลังตัวหลักของฟิออเรนติน่าก็อยู่กันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับอย่างมัตเทียนนัตสิทธิ์นะครับ หรือแม้กระทั่งนิโคล่ามิเลนโควิชก็จะมีชื่อลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนแผงมิดฟิลด์เนี่ยวันนี้ก็จะมีมาโกเบนัสซี่ จิอาโคโม โบนาเวนทูราคาดว่า สองรายนี้จะมีชื่อเป็นตัวขับเคลื่อนเกมวันนี้อย่างแน่นอน โดยที่จะมีอันเฟรดดันแคนจะเล่นเป็นตัวรับในวันนี้นะครับ ส่วนแนวรุกครับวันนี้คาดว่าจะมีอเล็กซานเดอร์โคโคลินกับนิโคลัสกอนซาเลสจะเล่นเป็นตัวริมเส้นนะครับ หน้าเป้าครับวันนี้ต้องลุ้นว่าอิตาเลียโนจะส่งใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูก้าโยวิชหรืออาจูคาบาลซึ่งทั้งสองรายนี้ก็เป็นตัวอันตรายประจำทีมทั้งสองตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ เอฟ ซี ทเวนเต้ภายใต้การคุมทีมของรอนเจนนะครับ สภาพความพร้อมในวันนี้ทเวนเต้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ รายก็จะประกอบไปด้วยทิสวานลูเวน แคสเปอร์สตาร์ลิง วอตบามา แล้วก็ดิมิทริออส ลิมินอสนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่ารอนเยนนะครับกุนซือของทีมนะครับก็จะส่งผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็ม จะลงสู้กับฟิออเรนติน่าอย่างแน่นอนนะครับ โดยที่ตรงกลางวันนี้ครับคาดว่าจะมีมิเชลวอฟนะครับกับมิเชลซาดิเล็กนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยวันนี้ก็จะใช้คริสตอสโซลิสกับวาแคปเซอร์นี่นะครับก็จะเป็นตัวปั่นป่วนทางริมเส้นนะครับ หน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะวางลิกกี้ฟานวอฟวิงเกิลจะเล่นเป็นหน้าเป้าในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ถ้าพูดกันในเรื่องของชื่อชั้นเนี่ย เจ้าบ้านฟิออดูดีกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งเทเวนเต้ชั่วโมงนี้ฟอร์มดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับซึ่งฟิออเรนติน่าเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ฟิออเรนติน่านะครับเปิดบ้านเอาชนะเครโมเนเซ่น้องใหม่เซเรียอานะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูสองส่วนฝั่งเทเวนเต้นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะมาห้าเกมรวดเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เทเวนเต้เปิดบ้านเอาชนะฟอร์ตูน่าซิตาร์ดมาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่าต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะนะครับก็ไม่แปลกนะครับที่เรทราคาจะเปิดมาแรงขนาดนี้เนื่องจากฟิออเรนติน่าถ้าเทียบกันในเรื่องของคุณภาพนักเตะเนี่ยฝั่งเจ้าบ้านดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับทีมเยือนอย่างเทเวนเต้ในชั่วโมงนี้ก็มีฟอร์มการเล่นไม่เบานะครับเรียกได้ว่าฟอร์มยังสดอยู่เลยนะครับสำหรับเทเวนเต้ซึ่งเทเวนเต้ฤดูกาลนี้นะครับผลงานดีวันดีคืนผลงานผิดหูผิดตาจริงๆนะครับ ส่วนทางกับฝั่งฟิออเรนติน่านะครับเพิ่งจะมีเกมลีกเป็นทางการเกมแรกเองนะครับนอกนั้นเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเทเวนเต้นะทีมเยือนก็ มีเกมทางการมาแล้วถึง สี่ เกมทำให้สภาพความพร้อมสภาพความฟิตเนี่ยทีมเยือนอย่างเทเวนเต้เนี่ยดูดีกว่านะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรเนี่ยส่วนตัวผมแล้วยังเชื่อว่าวันนี้เทเวนเต้จะได้เปรียบในเรื่องของความฟิตบวกกับความสดนะครับส่วนฟิออเรนติน่าก็จะได้เปรียบก็ตรงที่ในทีมมีซุปเปอร์สตาร์มากกว่าเพียงเท่านั้นดังนั้นนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี เทเวนเต้คาดว่าวันนี้ครับเทเวนเต้ถ้าจะแพ้นะครับก็จะแพ้ไม่ขาดแต่ลึกๆแล้วนะครับเชื่อว่าวันนี้ เอฟ ซี เทเวนเต้จะมายันได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับทั้ง ห้า คู่นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคู่ไหนจะพลิกล็อกคู่ไหนผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับทั้ง ห้า คู่นี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับยังบอยกับอันเดอร์เลตคู่นี้ผมเลือกลองไปที่อันเดอร์เลตคู่ที่สองครับอิสตันบูลกับรอยัลอาเวบคู่นี้ผมเลือกลองไปที่อาเวบ คู่ที่สามครับบียาเรอัลกับไฮดุกสปิทคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่บียาเรอัลคู่ที่สี่ครับเวสต์แฮมกับวีบอกคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้และคู่ที่ห้าครับฟิออเรนติน่ากับ เอฟ ซี ทเวนเต้คู่นี้ผมเลือกลองไปที่ทเวนเต้ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ